อ้าวค้างแห่งสามซี่จะถึงบนบ้านแล้วเนอะ แห่งสามซี่ ตอนนี้ ค้างแห่งสัก ประมาณสักศอกกว่าจะถึงบนบ้าน แล้วตอนนี้บ้านลูกก็ท่วมแล้ว ท่วมแล้วเรียบร้อยแล้วก็บ้านบ้านของแดนบ้านของแดนก็น้ำเข้าเรียบร้อย ท่วมหมดทั่วหน้ากันเลย ตอนนี้หน้าบ้านนี่ก็ กำลังโบ้น้ำออกนั่น สินเชื่ออย่างนี้น้ำเข้าหมดเลย น้ำโก้ประตูเรียบร้อย โอ้ยดูต้นเงาะ ระวังหน่อย เฮ้ย ทุกอย่างกระทันหัน น้ำมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้น้ำก็ขึ้นติ๊กๆเจ้า